ตกไปไหนตกไปไหน
เราลงฝั่งหน้าคุกนะเราลงฝั่งหน้าคุก ไปหมกตรงป้ายไปหมกตรงป้ายเร็ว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  เราลงฝั่งหน้าคุกนะยิงพี่ปักดิปักดิรอเซฟเพื่อนหน่อยปักเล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 ย
ตกไว้ไหนพี่
คันนี้คว่ำยังเริ่มเราลงฝั่งหน้าคุกลงฝั่งหน้าคุกมาลงฝั่งหน้าคุกมาหน้าคุกมาหน้าคุกลงฝั่งหน้าคุกเร็ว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 เพื่อนปักแล้วลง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 ฝั่งหน้าคุกนะ
พี่ซีโน่อยู่ตรงหน้าคุกเลย
เฮ้ยพี่ปืนบนรถเอาศพไปไหนดิ
ลงฝั่งหน้าคุกลงฝั่งหน้าคุก
คนมี
เฮ้ยมีคนลงหลังบ้านเราด้วยนะดูดีๆนั่นเขาอ่ะ
ทางสามท่อทางสามท่อ
ศพไปใส่บ้านได้มีศพไปใส่บ้านได้บ้านใกล้บ้านใกล้ไปใส่บ้านได้ศพอ่ะ ฝั่งหน้าคุกนะชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ
บ้านนะ
เอาไป
เฮ้ยผมโดนกบไล่แล้วผมโดนกบไล่นะ
ไฟไว้บนไฟไว้ฟังพี่บนไฟไว้บนไฟไว้
มึงกลับมากองไฟก่อนกลับมากองไฟกลับมากองไฟกองไฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมยื้อกบโอซีให้อยู่ ผมไม่โดนอะไรเลยตามไปทางตามทาง
ใส่ EP ได้ใส่ EP ได้
มาบ้านเขาหน่อยบ้านเขาหน่อย
ไล่ไล่ไล่ประมูลมาดิไล่ประมูล
ดึงศพเพื่อนหน่อยดึงศพเพื่อนหน่อย
คนที่เป็นปืนหลักอะขึ้นรถนะเตรียมจับตัวหลุดมันจะออก
เพื่อนเลยนะกลางไฟ
เพื่อนหน่อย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 
แล้วค่ะ
กดตายกลางไฟอะตกมาตรงนี้หน่อยมาช่วยเล่นตรงนี้หน่อยดิ
กลับไฟกลับไฟปล่อยปล่อยปล่อยกลับไฟกลับไฟมากลับไฟมา
ปืนวนไฟได้ไหมลูกกลับไฟ
ดูเพื่อนด้วย
แพ็คหน่อย
ยิงเยอะหน่อย
เพื่อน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  400แพ็คหน่อย400แพ็คหน่อยปืนอยู่ตรงกลางปืนอยู่ตรงกลาง
ไหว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 ไม่ผีเลยไม่ผีเลยไหวไหวแล้วไหว
มันดีมันฟรีมากเลยเนี่ย
ตรงไหนลูกกากดเจพี่ดิ
หนูหน้าหนูมันอยู่บนรถนี่
เล่นตรงกลาง
อุ้มศพมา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 
ขึ้นหนีป่ะ
เล่นไฟไปเล่นในไฟ
อีโก้อีโก้อีโก้เพื่อนสวย
เล่นไฟเยอะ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 
เยอะเยอะไหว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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันเกิดขึ้นแล้วขึ้นแล้วไหวร้อน
ไปอุ้มไป
ขึ้นมาดักขึ้นมาอีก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 
มันชูเพื่อน
เอาลูกกลับไปเอาลูกกลับพี่ลูกกลับ
ใครได้ศพขึ้นรถมาใครได้ศพขึ้นรถมา
400เอาเพื่อนหน่อยมึงเห็นเพื่อนนอนกลางไหมกูตาย
ไปถึงเพื่อนถึงเพื่อนสวย ก่อนถึงเพื่อนก่อน
โคตรเฉียวโคตรกากอ่ะ
พิมตายนะกลับมากลางไฟกลับมากลางไฟ
จะไม่ตาย
ตายเพื่อนตายไปเพื่อนตายไปพี่ไอ้เพื่อนพี่ไอ้เพื่อน กาชุบ
ยิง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 
ไอ้เหี้ย
เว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  ต่อน้องชุบต่อชุบต่อเพื่อนเราตายเยอะชุบหน่อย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 
เอาเพื่อนอีก400มึงเอาเพื่อนอีกมึงเอาเพื่อนอีกมาเอาเพื่อนอีกน้อง เอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกชุบไปเลยชุบไปเลยชุบไปเลย
เพื่อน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 ไหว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 เพื่อนเพื่อนดีได้
เพื่อนอีกเห็นเพื่อนตายเอาเพื่อนกลับไปแพ็คหน่อยกลับไปแพ็คหน่อยกลับไปแพ็คกลับไปแพ็ค
มีเพื่อนอีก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 เดี๋ยวมีเพื่อน
เป่าเป่าพอเป่าเป่ากลับไปแพ็คไปหาเพื่อนกลับมาแพ็คหาเพื่อนกลับมาแพ็คหาเพื่อน กลับมาแพ็คหาเพื่อนกลับมาแพ็คหาเพื่อนมึงมาแพ็คเลย แพ็คเลยจูจูกลับไปจูกลับไปจูกลับมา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 ให้หมดกลับมาให้หมด เล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางเร็วเล่นตรงกลาง
หน่อยดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมาก่อน
แบงเล่นตรงกลาง
พี่สัตว์มา
ไหวเหี้ยอะไรไหวเหี้ยอะไร
อะไรมึง
เล่นด้วยกันน้องเล่นด้วยกันน้องน้องชาย
โอ้โหแม่ให้ตายควย
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันถือศพเล่นถือศพเล่น
เห็นแล้ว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 
ถือศพกลับไปเล่นด้วยกัน
เล่น
กลับไปเล่นด้วยกัน
มึงเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันมึงเล่นด้วยกัน มึง ไอ้กา เอาเพื่อนเอาเพื่อนไอ้มันไม่ควายมันตายมันไม่ควายไอ้เหี้ยลูกหมาจัดมึงอะไรพูดดังไปเหี้ย
อุ้มอุ้มพี่พี่ช่วย
ไอ้เหี้ยอะไร
ชุบ
เราเพื่อนแบกมาแบกมา
รีเพื่อนหน่อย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 
แบกมาแบกมาแบกมา
ชุบชุบชุบ
ไม่ตายไม่ตายมึงแบกมา
ไม่ตาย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 ยิงหน่อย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 กลับมาเล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยกันน้องชายน้องชายกลับมาเล่นด้วยกันน้องชายน้องชายเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันช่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 วยกัน
ตามมามันไม่ไหวแล้ว
ปล่อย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 
ไม่ไหวแล้ว
เพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมา
สู้ตามไม่ไหวแล้วเฮียเลิกใช้เสีดำมามึงไม่ไหวแล้วไอ้สีดำมึงไม่ต้องใช้ละสีดำใจมีอะไรไม่เอากับพวกมึงหน่อยควายเอาเฮียอะไร
เล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยกัน
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยกันไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เดี๋ยวมีเพื่อน
แพ็คแพ็คหน่อย
มีเพื่อน
แพ็ค400แพ็ค
เดี๋ยวเราแพ็ครวมหน่อยเดี๋ยวเราแพ็ค
ไอ้ตัวนี้แพ็คหน่อยแพ็คแพ็คแพ็คหน่อยมึงเห็นเพื่อนไหมมึงเห็นเพื่อนไหม400ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เอาดิเอาดิตาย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 
มึงกลับมาแพ็คหน่อยมึงเอาแกมาแพ็คหน่อยกลับมาแพ็คหน่อย
กลับมาแพ็ครวมกันกลับมาแพ็ครวมกันกลับมาแพ็ครวมกันหน่อยกลับมาแพ็ครวมกันหน่อยกลับมาแพ็ครวมกันหน่อย เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนด้วยกลับแพ็ครวมกันกลับมาแพ็ครวมกัน
แล้วหาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ล้อมล้อมล้อม
บางแล้วมันบางแล้วมันเริ่มบางแล้วมันเริ่มบางแล้วมันโง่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 
เดี๋ยว
เพื่อนเยอะๆดิมึงช่วยเพื่อนเยอะๆดิ
รีบ
มึงรีบเพื่อนมึงรีบเพื่อน
เดี๋ยว
ปากดี
ไปดิไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปไหนเดี๋ยวมึงไปไหนไอ้เดี๋ยวมึงไปไหนฮะไอ้เหี้ยเล่าไอ้ควาย
ชุบเพื่อนนี่มึงชุบเพื่อนนี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไม่
ไหวสัตว์เหี้ยเหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยเหี้ย
เก่งมากเลยเหี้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 ยแดงมาเลย
ไอ้เพื่อนมากูเพื่อน
มีเพื่อนนี่อย่าละมีเพื่อนมีเพื่อนอะไร
มาโดนเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เป็นเหี้ยอะไร
มึงเยอะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ถอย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 ทำไม
เอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงหมดยังไงมึงหมดยังไง
เป็นเหี้ยอะไรเสี่ยวเสี่ยว
ช่วยเอาหน่อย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 
นี่ใหม่กีฬาแล้วไอ้เหี้ย
บัฟพี่อะไรเก็บไปไหนไปไหน
เล่นกันน้องชาย
กลับมาเล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยกันแพ็คเลยแพ็คเลยกลับมาแพ็คกลับมาแพ็คกลับมาแพ็คกลับมา
อะไรสัตว์
กลับมาแพ็คด้วยกัน
ไหวเหรอ
น้อง
ไหวเหรอไหวเหรอ
ไอ้เหี้ย
ปืนนี้มาปืนนี้มาปืนนี้
เปลี่ยนเมียอย่าละเปลี่ยนเมีย
ตีเพื่อนตายตีเพื่อนตายตี
มาพี่ไปมาพี่ไปมาพี่ไปกูไม่มีหน่อยกูไม่มีหน่อย
กลับมาเล่นด้วยกัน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 ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อน
ยิงโคนเลี้ยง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 ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงโคนเลี้ยง เหี้ยอะไรสัตว์ไหวเปล่ามึงไอ้เหี้ยแดงเหี้ยแดงมาโดยควายแต่มาโดแต่มาโดแต่มาโดไอ้เหี้ยกูเห็นแดงดีๆไม่เห็นน้องไอ้ควายแต่มึงไอ้เหี้ยมาโดยสัตว์ไอ้เหี้ยอะไรพูดดิเหี้ยมีเสียงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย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 
มีเสียงดิพูดอีกดิพูดอีกดิไอ้สัตว์เหี้ยเหี้ยอะไร
ขึ้นมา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 
หมดไปเลย
มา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 กูไปบ้านไปบ้านกันมาตาย
เหี้ยปืนกาก
บัฟเลยมันจะชุบฮัลโหลฮัลโหล
ไปไปกูได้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 กู
แหม
พี่เอพี่เอยิงหน่อยพี่เอหลัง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  ไหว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 ดิเพื่อนดิเพื่อนเขาบอกเขาบอกเขาบอกดิเพื่อนเขาบอกดิเพื่อนเขาบอกดิเพื่อนมาไหวไหวไหวไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยมันคือแล้วมันคือแล้วมันคือแล้ว พี่อะไรสัตว์ยี่ไปรอด
ไอ้ปืนไอ้บัวไอ้เหี้ยปืนต่อเหี้ยปืนไอ้เหี้ยได้ไป
ว้ายไอ้ปืนสองกาก
อุ้มพี่เอาพี่เอาอุ้มไปอุ้ม
กากไอ้สัตว์มึงมีเสียงแค่นี้
เอาปืนพี่ครับปืนสองหน่อยพี่ครับ
ไม่ดูผมเลยไม่ดูผมตัวเองเลยสัตว์ เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
มีรวมมาเลย จะหมดแล้ว
อะไรอะไรมึงยังปิดกูไม่ได้เลยมึงแคมอะไรเนี่ย มึงแคมอะไรเนี่ย อะไรอะไรมึงไม่ต้องอายแก้ขืนไม่ต้องแก้ขืนหรอกไม่ต้องแก้ขืนน้องชายน้องชายพี่น้องชาย
วาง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 
ปืนสองนะคนนี้
น้องชายพี่น้องชายพี่
เหี้ยเจ็บนี้เจอล่าสัตว์ดีกว่าไอ้สัตว์เอาปืนล่าสัตว์
ไปคุณสองคนมึงต่อเถอะไอ้เหี้ยไปคุณจบมึงต่อเถอะนะ
เหี้ยฟาร์มไปเหอะไอ้เหี้ยฟาร์มไปเหอะ
เว้ย เหี้ย
เหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์
เหี้ยเดี๋ยวกูสอนไอ้สัตว์
เหี้ยมั่นใจมากไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไร
เป็นอะไรรถเลย ว้ายรถล็อกจบเลยเข้าเลยอันนี้
ขาดยิกตก
เอาเลยปะล่ะ
ไหวปะคนละพอไหวพอพี่ผมพูดจริงนะว่ามันทุกคนห่อหมดเลยแต่จะไปช่วยได้
พี่ไดโนแต่มีแค่พี่ไดโนคนเดียว
ถ้าไปช่วยได้พี่แต่ถ้าเล่นอ่ะยากอยู่
อุ้ยป๋า
ไม่ได้
มันเหลือเยอะขนาดนั้นแล้ว ทำไมเราถึงทำไมคนเราไม่พอวะ อะไรเหรอ มีใครว่างไหม
ไปเลยไป มันเหลืออุ้มสองเหรอเพื่อน
สองสองอยู่พี่เมย์อยู่พี่
โอเค ตะเลิด
กล่องซ่อมมาเป็นอ่ะ
มีสี่กล่อง
ก็ผมตรงเต็มเลยเขาข้างอาเทน่าคันหนึ่ง
มีในรถอีก
เต็มเลยฮอหนึ่ง
ตรงตรง
ได้อยู่ในรัง
ตกว่ะตกว่ะ
แล้วก็เขา
ไม่ตกเหรอ
ต้องไปตีพี่ชวนพี่ดาบคนจริงทีได้ไหมพี่ตีปะ
ขึ้นไม่ได้นี่หานะผมบอกให้
เหมือน นอกเมืองจะเยอะ
ไม่มีห่อถ้าไปอย่าตกเลย
บุญชู
ตลอด
พี่ไปอยู่
พี่ประชูนี่คือโดนอะไรโดนตำรวจ
มาร้อนมาต้องมาร้อนประมูลอ่ะต้องมาดิสี
ยิงกดให้มัน
กำลังรีบไปกำลังรีบไปกำลังรีบไปอยู่
พี่อยู่ไหนทีหนึ่งอ่ะ
สองห่อนะผมถือสองห่อนะ
ทีหนึ่งนะกด
ขึ้นไม่ได้ที่ขำเลยนะ
มาก่อนประมูลอ่ะมา
เขาโดนอะไรกันวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ตรงน้ำอะเนี่ยดวงยิมพีอ่ะ
90 ไมล์
ถึงก่อนนะผมถึงก่อน
เบอร์จ้า มันไม่ได้ขอหยิบของเดินทางนั้นอะ
อันหนึ่งปลาละ
มันหนีว่ะมันหนี
โอเค
มันออกหมดปะ
คนละหายไปจากบอใครอ่ะ
บูชูกลับมาเอ้า สวย
รับเพื่อนหน่อย
ใส่วะน่ะ
เขาโคเคนเยอะมากนะ
เฮียกูซ่อมแล้ว
ไปในโกเดี๋ยวเขายื้อไป ลุงอยู่ไหนอะลุง
โดนแล้วดิอยู่ในคุกละ
อยู่ท่อ
ยังลุงว่างยัง
ว่าง
ผมเจอเพื่อนมานะแท็กพอรวมลุงพอรวมพอรวม
พอรวม ปิด EP ได้ไหมคุณชู
ไม่ได้
ไม่ได้
เราหายนาทีนึง
มา
สองคันสองคันผมเพื่อนมัน
ได้
อีกไว้ให้ไม่เสีย
หลอดเต็มปะเนี่ย
ไม่เต็มอย่าซ่อม
กำลังขับอยู่ตรงไหนวะข้างล่างรางน้ำหรอหรือข้างบน
ข้างล่าง
อ๋อ มีข้าวอยู่ปะ
ได้
เพิ่งหนึ่งอ่ะเพิ่งตายมา
ส่วนเลยเสียยังนะ
ใครโดนระเบิดอ่ะลุงไดเหรอ
มันตั้มไม่ละตั้มไปละ
ลุงไดปะไอ้เหี้ยลุงไดโดนแม่งเอ้ยโดนไม่โดนเมมเหินอยู่นี่ ใครไม่ระเบิด
ตอนไหนแล้ว
หนีไปแล้วหนีไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้บ้าหัวชูไล่อันนี้นะอย่าไปช่วยบอล
ได้
คุณชูเทสหลุดหรือเปล่าพี่หรือว่าไม่หลุด
เฟอร์ของใครอ่ะเฟอร์ที่ขี่ไปเมื่อกี้ขี่ไปทางหน้าสนอ
เอ้กูยังเจอมันอยู่นะเอาปะกูขับตามมัน
ป้าคันนี้มันยิงออกหลังได้ปะ
ได้
แต่หลังยิงโดนเราไหม
หมายถึงว่าหลังเหรอยิงออกหลังตกอะเหรอ
น้ำฝั่งหน้าไปทางเหินระเบิด
ไม่หมายถึงว่าป้ายิงด้านหลังอะยิงได้ไหม
ได้
แล้วถ้าเกิดเขายิงมาด้านหลังอะยิงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เอาแล้วหันออก
ไม่แต่ไม่รู้มันแก้ไหมอยากลองไหม
จะลองปะล่ะลองก็ได้
รางน้ำเจอ
แต่มันไม่น่าตกนะมันไม่
ตรงนี้มันเยอะมากนะ
เห็นเลย
แลมโบขาว
บอลกดซีให้หน่อยดิ
ไม่โดน
โดนหลังคา
เออโอเคได้ละเนี่ยจอดก็ได้ยิงเราไม่ได้หรอก
เจอ
เอาไปเข้าห้องน้ำแป๊บได้ไหม
ป้าแล้วหอตอนไหนอะ
เออว่ะ
เท่าไหร่อ่ะ23ปะ
ประมาณปีทางออกมา
มีใครแจ้งข่าวตำรวจหน่อยไหมปะ
ไปยิง
เอา
ไป
ที่ยื้อให้เต็ม
ยังไม่ถึงเลยดิ
เรามาเข้ามา
เอ๊ะเอางี้พี่ออกเราศพเต็มมือแล้วพี่เราเอามันไม่ได้แล้วศพเต็มมือแล้ว
ไม่เดี๋ยว
ตอนนี้พี่บุญชูไม่มีศพนะใครไม่อยากอุ้ม
อย่างไรถ้าเกิดเราเกมเราก็ดึงเคสให้เพื่อนได้อะไม่เป็นไรหรอก
ใครเทรดปะ
วนมาเอาศพกันเก็บที่คุกเนี่ยมา
เก่าเดี๋ยวศพเก่าดิพี่เอาศพเก่าที่คุณชูเลยแล้วก็ศพใหม่
หน้าแดงชัวร์ทรงนี้
สวยจับไว้ก่อนนะบอลใกล้ถึงละถึงบ้านเราแล้วตอนนี้
เราจะเจาะข้างบนนะ
พี่บุญชูเลย
พ่ออยู่ตรงหนูสอง
พี่บุญชู
ที่ไหน
คาสิโนคาสิโน
เจาะข้างบน
รอแป๊บนึงนะซ่อมรถอยู่
พี่บุญชูอยู่ไหนพี่
อยู่หน้าคาสิโนเลย
ตอนนี้พยายามให้ข่าวเยอะๆนะ
อยู่แถวกังหันไม่ต้องมานะตำรวจ5 คันแล้วก็ฮอลำหนึ่งเอ้โยกไปเล่นโซนซ้ายนะเว้ยโซนค่ายทหารนะโยกไปเล่นฝั่งนั้นนะเว้ยตำรวจ
ที่นานมาก
ฝั่งเยอะ
เนโก้
อันนี้ใครสุนต้องช่วยตัวเองนะเพราะมันน่าจะอุ้มทั้งหมดอ่ะก็ยื้อเวลา
ได้ต้องช่วยได้ต้องช่วยตัวเอง
ทามขอนาน
ใช่ใช่อีตอนไหมที่ขี่ผ่านอะไรฟ้าเมื่อกี้
ใช่ใช่พี่
ตอนรอไล่อยู่นะ
กรุ๊ปใหญ่อยู่ไหนกันอะ
ไม่
มีอุ้มหมดอุ้มหมดอุ้มหมด
ๆอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นตอนเราอยู่ข้างหน้ากูเปิดวิปเปอร์มึงได้ยินปะ
ได้ยินเปิดเว็บได้อยู่
ได้ยินนะเจอ
อะไรอะชิวเว้ยเอาคุณหลุดเลย
<laughs>
อะไรที่เป็นไงบ้างบาดิ แค่ลืมเปิดไมค์ว่าเราจะไมค์นะ
สองศพเลยไหมให้ไปเอาสองศพเลยปะ
ไปเล่น
ลำเดียวฮอลำเดียวปั๊มอาร์เทน่า
อาเทน่า
ใช่วิ่งเข้าเมืองวิ่งเข้าเมืองวิ่งเข้าเมือง
พี่เจมว่าไงนะ
ทหารตำรวจน้อยอ่ะไปเล่นทหารนั้นได้นะ ตำรวจ
มันมี
ที่อุ้มสองอยู่เอาไปให้พี่บุญชูหน่อยพี่บุญชูเขาขาด
ให้พี่บุญชูไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้วโอเคไม่แล้วรอนไปเอาศพกับแบงค์กับเพื่อนอีกที่อุ้มสองอ่ะ
มีใครอุ้มสองปะ
อันตีอุ้มสองปะ
มีพี่ตีอุ้มสองอยู่อ่ะ
ไม่ได้อุ้มสองไม่ได้อุ้มสองนั่งสองเฉยนั่งสองเฉย
ขอแจ้งหน่อยขอแจ้งหน่อย
เอาให้เพื่อนแม่ทำ
ต้องหลุดเพื่อนก่อนเอ้ยต้องหลุดตำรวจ
เออเดี๋ยวหลุดก่อน
โยกไปนู่นเลยค่ายทหารให้หมดเลย
รอนงั้นเราไปพี่รอนเราลินไปส่งกับกรุ๊ปใหญ่แล้วก็รอนไปส่งกับพี่เอ็ดห่อเลย
โอเคใหญ่เราไม่มีอดี
สองแบ่งได้นะ
หนูมีศพอีกศพนะ
ที่พาวทะเลทราย
ฮะแบ่งให้เพื่อนคนหนึ่ง ปอนเพื่อนเรา
ปาเล่นอยู่ตรงนั้นเหรอ ใครจะเอาห่อไป
เดี๋ยวผมไปเอาเลย
มันใกล้มันตำรวจมันเยอะนะพี่
ไม่ ป้าให้ ศพเต็มแล้ว
โอเคโอเค
อยู่เขากังหัน6 คันแล้วก็ฮอลำหนึ่งด้วย งั้นเรา
C8 เข้าเมือง1 คันนะ C8 เข้า
รอช่วยเพื่อนเลย
ได้ ไล่เฟิร์มันอยู่
เราช่วยเพื่อนที่ไหนครับ
ผมอยู่เนี่ยผมวนอยู่บนไอ้น่ะวนอยู่แถวไอ้แรงเขียวเนี่ย
เมืองมีไดโนนะถ้าช่วยเพื่อนนะ
คาสิโน
ผมโดนเพื่อนยิง
โอเคโอเค
คันโดแลนเขียว
พี่กำลังไปไอ้
เขาแลนม่วงฮอ1ตำรวจ3อย่าผ่านนะ
ฟิปโดนอยู่ฟิปโดนอยู่เขาแลนม่วงเนี่ย
ฟิปออกไปไกลๆเลยออกเมืองไปเลยพี่จะไปช่วยเพื่อนในเมือง
มาคัดอ๋อเห็นละ
เที่ยวหลายคันจัดเลยช่วยหน่อยดิ
เปิดวงนี้
คันหน่อย
ช่วยได้ไหม
เขียว โดนเพื่อนมันใช่ไหมมาขัดไม่ใช่ตำรวจใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
คาตีนผมไม่ได้
ได้ปะ
ยามันดิ ตัดมโนจัดอีเหี้ย
ที่ชิคเกอร์นี่ใครเนี่ยชิคเกอร์อ่ะ
พี่
เราไล่ในเมืองนะ
ไอ้คาซ่อมไอ้คาซ่อมเลย
อะไรนะพี่
เมือง
ไล่เมืองในเมือง เอาโรงพยาบาลหลักไอ้โรงพยาบาลกลาง
ว่าหันเป็นไงอ่ะ ขับบอกได้ปะ
ศพไปถือปะ
จริงมึงไงครับ
ห่อเลยให้รถห่อเลยถ้าจะไม่ถืออ่ะ ห่อดีเคสไปเลย
แม่งกูเดียวไม่อยากห่อ
ที่ ลูกกะเป็นไงบ้าง
โดนฮออยู่เขาตรงไอ้น่ะเขาเขื่อนอะตรงสามท่อ กับ
แค่ฮอลำเดียวเหรอหรือว่าไง
รถถังคันหนึ่งแล้วก็18 คัน
ลูกอาจจะวิ่งเข้าหรือวิ่งไปทางไหน
หนูอยู่บนเขาไอ้ทามมันขับอยู่
โอเค
ตรงนี้
ที่ผมดิ ติดรถติดขอคนพาไปพารถหน่อยรถติด
ตำรวจอยู่นะ
สองศพสองศพสองศพมันต้องมานะแต่ไม่ต้องละไม่ต้องละหลุดละ
หลุดละ ฮอตำรวจละอยู่ในเมืองล่าสุด
ได้แต่ว่าพี่ขอดูทางแป๊บนึง พี่คัดมีห่อปะห่อพี่ก่อนก็ได้ ห่อพี่ขับเล่นไปก่อนแป๊บนึง ไหนอะลูกอะพี่ไม่เห็น
พออยู่บนเขาอะเขาเขื่อนอะ
พี่ไปคันนึงเด้อข้างบนเนี่ย
อันนี้บ้านใครวะ
โนคอมเมนต์
ตรงบ้านอะบ้านใครวะ
ไอ้โกดังค่ายทหารมันเป็นยังไงข้างบน ได้แล้วพี่
คันตามลูกอะ นึกว่าใคร
เข้ากลับบ้านได้ปะ
ตอนนี้เคสครับ กดคอวัวค้างกันหน่อย
โอ้โหป๋า
ที่หนูมีสองที่หนูมีสอง
เราห่อกี่โมงวะ
19 19
ค่อยๆตลอด
เคสที่มันแค่สองรอบ
ชนลงขับไปชนลงขับไปหน่อยชนลงขับ
ถ้าเปิดสองรอบตัด
ใช่สองรอบตัดเลย ใครชิบหายแล้วมีตัดเตะแล้วไม่ตับเลยไม่ได้กูชิบหายแล้ว
ไม่น่าถึงอ่ะ
เออกี่โมง
ไม่เป็นไรไม่มึงวนแถวนี้ก็ได้
เข้าไปอุ้มเคสใหม่เลย
ถ้าห่อตอน20ก็ตอน5 นาที
มีหลวดอยู่เบลบน3 คันนะ
พี่ติดอ่ะ
ไปเดี๋ยวไป
โคตรได้เดี๋ยวช่วยให้
หลุดแล้ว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 
มีตรงไหนให้ไปช่วยบ้าง
ตอนเนี้ยบนเขาเนี้ย
โคตรเยอะ
ตรงเขาเขื่อนตำรวจเยอะนะ
ไอ้เหี้ยทำรถจะพังนี่หว่า รถหนูครึ่งหลอดนะพี่บอล
ไหนซ่อมบ้านเปล่าเข้าไปซ่อมบ้านไหม
หนูอยู่บนเขาอ่ะ
ไม่น่าทัน
เยอะอ่ะ
เขาไหนเขาไหน
เขาเขื่อน
แค่มีหอ
เขื่อนเขาเขื่อน
สวยสองเคสตะปั๊บก็อยู่ตรงนั้นไม่ใช่หรอไม่ใช่อยู่
ก็ช่วยอยู่ช่วยกันนี่แหละ
ตีให้หน่อยอย่าขับไป
ไปช่วยตัดให้
เกมก็ปล่อยเกมไปเลยนะ
ล็อกรอไว้ให้ถ้าลงทันขึ้นรถเลย
ไปข้างล่างได้ไหมเดี๋ยวให้เพื่อนมาช่วย
โบเราสีขาวปะ
ลัมโบเราสีขาวสติกเกอร์แดงพี่
เออขับเห็นมึงนะ กูมองอยู่ข้างบน
ไม่ใช่ผมนะ
พอแถวเขาอะนะผมห่ออยู่กูเห็น
มึงอะไรเดี๋ยวนี้
พอละผ่านสามก็ไปเมื่อกี้เนี่ย
พี่อยู่ตรงไหน
กำลังขับมา อยู่แถวบ้านเรา2-3 คันนะ
บ้านเรามันจะขึ้นข้างบนหรือลงล่างพี่
เออมันอยู่แถว เด็กอะขี่วนอยู่ ตลอ
แล้วของเค
พี่ไม่บอกถ้าบอกช้ากว่านี้กูโดนแล้ว ฟิปเกมแล้วนะฟิปเกมแล้ว
แล้วทำอะไรต่อ
เดี๋ยวแล้วหาตั้งกลุ่มใหญ่แล้ว
เกมที่ไหน
มาด้วยเหรอ
ทาง
เดิมก็ เอาตัวหลุดมาต่อ เกมอ่ะ
ไอ้ดักหน้าโรงพยาบาลอ่ะไหวอยู่ปะได้ไหวนะ
ไม่พี่สอง
ไปดัก ไปช่วยที่มันตามเพื่อน
นี่สองคันเนี่ยมาดิ ไอทางคอกหมูอ่ะทางเข้าเมืองอ่ะ
ไป
เจอ
รัดเข็มขัด
จะแท็กมา
มันมีแท็กนั่งสองอ่ะปืนสองกระบอก
อยู่กับพี่เนี่ย มันวิ่งหนีพี่
สองกระบอกยังมีคิวบอก
ที่มีปืนแต่ฉันขับไล่มัน
ยิงยางผมหมดเลย
ผม เพื่อนเจอเพื่อนมันไล่นะเจอเพื่อนมันไล่นะ เจอเพื่อนมันไล่นะเส้นหน้าคุกเส้นหน้าคุกแค่ไหน ปืนสองปืนสองปืนสองมัน
ทามวิ่งมา
คิกเกอร์คิกเกอร์
ปั๊มได้ปะวิ่งมาทางเหนือพี่ปั๊มได้ปะ
ยางแตกสองอ่ะ อยู่หน้าบ้าน
ที่แตกสาม
อยู่ตรงจีอ่ะตำรวจไล่ด้วย
ไม่ทันหน่อยที่ทำไม่ทันจริง ตรงไหนกำลังไปช่วย
บ้านพี่บ้าน
มึงเข้าได้ปะ
เข้าบ้านได้เข้าบ้านได้
สวย
น่าจะนะ
พี่ตกเหรอ
ตกตรงไหนอ่ะ
โอ้ ทางไอ้คุกใหญ่
มันเปิดประตูบ้านไม่ทัน
แต่มันหนีอ่ะ
เขาได้ละเขาได้ละ
คุกใหญ่คุกใหญ่
มันหนี
ตรงหน้าคุกใหญ่เลยนี่ เข้าเมืองอ่ะมาดิชนรถให้หน่อยรถปิ๊กปิ๊ก
ไหนวะ คุกใหญ่เนี่ย
กลับมันเข้าเมืองดิครับเข้าเมืองหน่อยนึง
เอามีรถไหมเดี๋ยวพี่อุ้มให้แล้วเราพาไป
ได้พี่ได้
เส้นล่างหรือเส้นบน
เนี่ยหน้ามึงเนี่ย
วะ
มีฮอลำนึงนะ บนแรงเขียว
โอเค thank you
อะไรนะ
รัดเข็มขัด